ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ประเด็นเรื่องของ flow นะคะ ในบ้านเราก็เห็นว่าไม่เข้าตลาดหุ้นนะคะ flow ของต่างชาติก็ยังคงเป็นขาย เราเห็นการเข้าตลาดพันธบัตรอยู่พอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าคือถ้าเป็นของ เอ่อ ทั้งเดือนนี้แล้วก็เดือนเมษนะคะ ปรากฏว่า status นะคะ สุดท้ายก็ยังเป็น เป็นขายอยู่ดีนะคะ ภาพเนี่ย flow อาจจะมาเอเชีย แต่ว่ากับบ้านเราเนี่ย เอ่อ เริ่มจะมีเปลี่ยนมีพลิกหรือเปล่าคะ จุดที่คาดการณ์ว่า emerging market เอเชียจะ enjoy กับ flow เนี่ย บ้านเราอาจจะไม่ได้รับประโยชน์นั้นค่ะคุณกรภัทร
ครับ ครับอ่ะต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับคุณต้าพฤษภาเนี่ย เงินเข้าตลาดหุ้นเอเชีย เกือบทุกตลาดนะเกือบทุกตลาดเลยนะ ยกเว้นไทยนะไทยยังไม่เข้านะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เข้า fixed income เหมือนกันหมด ของบ้านเราก็เข้า fixed income เยอะ
ค่ะ
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับขาที่สองนะครับ ตัวเดือนนี้เนี่ย month to date เองนะครับ เข้าไหมเกาหลีไหลเข้านะครับ ฟิลิปปินส์ไหลเข้านะครับตัวอะไรอะเวียดนามนะครับไหลเข้าเล็กๆก็เดือนนี้เพิ่งเปิดมานะครับไม่กี่วันนะครับ แต่ว่าเดือนนี้ที่เป็นลบอยู่ก็จะมีไต้หวันนะครับ มีไทยนะครับ มีมาเลเซีย แล้วก็มีอินโดนีเซียนะครับ ก็จะเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าเข้าสักสามประเทศนะครับ ลบอยู่สักสี่ประเทศนะครับเอ่อมันไม่ใช่ว่าภาพนี้มันเกิดแล้วมันจะเข้าพร้อม ๆ กันทีเดียว มันจะเริ่ม selective เข้างั้นโจทย์ของเราก็อย่างผมได้เรียนไปอ่ะจนถึงจุดที่เขามั่นใจว่า เอ๊เศรษฐกิจมันน่าจะ มันน่าจะ bottom จริงแล้ว แล้วก็นโยบายที่มันจะออกมาเนี่ยขับเคลื่อนได้นะครับ จริงถ้าคุณนิต้าจำได้เนี่ย foreign เขาแอบสลับเข้าหุ้นไทย วันที่เราบอกว่า fiscal policy ของไทยเนี่ยเปลี่ยนนะครับในขาที่โยกจาก digital wallet อาจจะมาทำในเรื่องตัวการบริหารจัดการน้ำหนึ่งแสนล้านแล้ว ซึ่งมันจะเป็นยกระดับโครงสร้างสินค้าเกษตรนะครับ แล้วก็เทรนด์ตัวอุตสาหกรรม New S Curve ด้วยพวก semiconductor พวกนี้ใช้ตัวน้ำเยอะนะครับ มันจะทำให้ตัวพวกนิคมอุตสาหกรรมบ้านเราได้ได้ benefit เชิงบวกนะครับ แต่หลังจากนั้นพอมันมีจิตวิทยาลบเรื่องการเมืองไม่แน่นอนคุณต้าเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยมันสลับมาเป็น outflow อีกรอบนึงนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือกลับมาโจทย์บ้านเราตอนนี้คือ ถ้าเขาเห็นสัญญาณว่าเออเฮ้ยครมใหม่มาไปต่อนะครับ มันดู stable ขึ้นนะครับ และนโยบายเริ่มออกมา ผมว่าตอนนั้นก็จะเป็นจุดที่เขาเริ่ม คือแต่ละประเทศมันมีปัจจัยคนละแบบกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าบ้านเราเองก็ยังเป็นเรื่องเดิมเรื่องเสถียรภาพด้านการเมือง
ค่ะ
คือตอนนี้ไม่ต้องใช้กลไกรัฐในการ proof นะครับคุณตั้งง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดเราตอนนี้งบมาเราเพิ่งผ่านวาระแรกมานะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่สามารถผ่านวาระสองวาระสามได้ <laughs> คุณต้ารู้เลยว่าเศรษฐกิจปีหน้ามันมีdownside อีกแล้วงบมันจะช้าอีกแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นทำไม foreign ต้องมาลงทุนกับเราว่ายังไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเสถียรภาพรัฐบาลสำคัญเพราะมันต้องใช้กลไกภาครัฐเอ่อหรือไม่งั้นก็ต้องถ้าเกิดฝั่ง fiscal policy ไปไม่ได้จริงๆอ่ะนโยบายการเงินก็ต้องลงแบบเร็วมากนะครับพอที่จะไม่มั่นใจได้ว่าเออเฮ้ย
ค่ะ
liquidity ประมาณเนี้ยนะครับเอ่อในประเทศเองกล้าที่จะลงทุนแต่ว่ามันก็กลับกันเหมือนกัน ถ้าลดลงเร็วมากๆ จนดอกเบี้ยมันเหมาะสมแล้ว แต่ว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจรัฐบาลมันต้องรออีกคุณต้านึกออกใช่ไหมครับ มันก็เขย่งกันนะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะไปด้วยกันสองขานะครับ